บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ดวงจันทร์วันเพ็ญยังบ่ทันได้ลงอยู่ เที่ยง สิว่าจั่งใดล่ะ อยู่ตรงกลางไอ้ท้องฟ้าเด้พี่น้อง 6 โมงเช้า บ่ทันได้ลง ดาว มองเห็นดาวบ่พี่น้อง บ่เห็นดอก เพราะว่ามันในกล้องมันจับบ่ได้ แต่ว่าสายตามองเห็นอยู่ ยามมื้อเช้าสลัวสลัวพี่น้องเอ้ย ต่างจังหวัด บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศเย็นนิดนึง เสียงนกเสียงกากะทักทายยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี คันมีเงินมีทองบ่อยากเข้าแล้วกรุงเทพฯพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮามีความสุขกับบรรยากาศกับอากาศ อากาศบริสุทธิ์พี่น้อง ตื่นเช้ามา ฟังทีละพี่น้องเอ้ย เสียงธรรมชาติ เสียงไก่ ไก่ทักทายยามมื้อเช้า เสียงนก นกกระจิบ นกกระปีด นกกระจิบ นกกระปีด มันอยู่ในไอ้ต้นไผ่ ใบไผ่มันหนาแล้วมันก็มาอยู่นี่พี่น้อง ฟังเสียงเด้อพี่น้อง หมู่ที่เขาเจ้าไปทำงานเมืองกรุง เมืองกรุงเทพฯ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เห็นปะ นกมันกำลังสิออกจากรังไปหากินยามมื้อเช้า มันก็คือชีวิตคนนี่แหละ คนเฮาก็ออกจากบ้านไปหาทำมาหากินแต่เช้า ให้ฟังเสียงเด้อพี่น้อง ผู้ใดไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างจังหวัด ได้ยินเสียงนี่ก็คือสิคิดฮอดบ้านสู่ผู้สู่คนเนาะ บรรยากาศบ้านๆ ต่างจังหวัดเฮาเด้อพี่น้อง สลัวสลัวยามเช้า 6 โมงเช้า ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วให้คิดฮอดคิดถึงบ้านเจ้าของเด้อ มีความสุขขนาดใด ไปทำการทำงานก็เก็บเงินเก็บทอง ฟ้าวมาอยู่บ้านพี่น้อง อากาศบรรยากาศดีดี ย่างไปไสก็บ่หลบหลีกรถเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่ความสดชื่น อากาศยามมื้อเช้าแน่นิดหน่อย หนาวแน่นิดหน่อย พอดีพอดีแหละ แต่ว่าหนาวมาก เสียงไก่ เสียงนก นกกระปิด นกกระจิบ นกกระปิด บรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศ ธรรมชาติในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นท่งไฮ่ท่งนา ท่งนาก็สิเป็นแบบหนึ่งคือกัน อันนี้ในหมู่บ้าน แดงๆ น่ะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัว คอกงัวเขาเจ้า คันใส่ไฟสีแดงยุงมันสิบ่มา เคล็ดลับของคนเลี้ยงงัวพี่น้อง เห็นบ่ ไฟกับเขาเจ้าสิใส่ไฟสีแดง บางคนก็ใส่ผ้าแยงสีเขียวๆ อ้อมเนาะ ปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็เรียนรู้ไปนำ บ่ต้องใส่ผ้าแยงยาก ใส่ไฟสีแดง ป้องกันบ่ให้ยุงมากัดงัวพี่น้อง แมลงต่างๆ เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็การเลี้ยงประสบการณ์ ใส่ไฟแดงเลี้ยงงัว เขาเจ้าสิว่าอิหยังเป็นสีแดงๆ คอกงัวเด้อพี่น้อง ยุงจั่งมากัดมัน เพิ่นว่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คนซอยเหลือซึ่งกันและกัน ขอบคุณค่ะ